สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินอยู่ที่ร้านอาหารเป็นร้านโปรดเลยนะคะ อาจจะเสียงดังนิดนึง เดี๋ยวจะให้ดูว่าวันนี้เมนูที่ตั้งใจจะมากินคืออะไร นี่นะคะ มันชื่อว่าเหล่าเซียวกัวนะคะ หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ ในภาพอันนี้เป็นเนื้อปูนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อวัวด้วย อันนี้ชื่อเต็มคือเซียวกัวบับบ่อ ก็คือ จะมีเนื้อวัวนะคะ แล้วก็มีเนื้อปู เซตหนึ่งก็อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะ นี่ แล้วพวกแบบเมนูที่เป็นเป็นหมอนเหล่าอะค่ะ ก็คือพวกชาบูประมาณนี้ก็จะมีเยอะมากนะคะ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็มีเหล่าถายเถิบเกิ่มด้วย ก็คือเป็นเขาบอกว่าเป็นไทยฮอตพอตคำว่าเถิบเกิ่มนี่ก็คือแบบรวมมิตรนะคะ คนที่กินแบบเนื้อได้ทุกอย่างอะไรเงี้ย ก็ก็สั่งอันนี้ก็โอเค เนี่ยค่ะ มีมีเยอะมากเลย ยังไม่เคยลองเหล่าตัวอื่นนะคะ คือชอบชอบกินกินเนื้อปูนาอันนี้มากที่สุดเลยค่ะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศในร้านนะคะ ร้านนี้ ควรจะจองก่อนนะคะ เพราะว่าแขกเยอะมาก ชื่อร้าน นี่ค่ะ แบงจางถิดแฮวฝูเกื่องนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นเป็นรูปนี่เป็นรูปใบตอง วันนี้มากินที่สาขาบิ๊กซีหาดงค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูของจริงนะคะ ว่าเป็นยังไงรอแป๊บหนึ่งค่ะ ในเซตเนี่ยก็จะมีผักนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น อันนี้อะไรนะ ปลีปะ
สวยสวย
อ่า คือปลีอะปลี คือปลีนะคะ แล้วก็ จะมีขนมจีน และนี่ก็เป็นเนื้อปูนา นะคะ นี่แล้วก็เนื้อวัว เดี๋ยวเรามาดูน้ำซุปนะคะไหนดูซิร้อนหรือเปล่า นี่ คือจะบอกว่าหม้อเนี้ยไม่ต้องกินน้ำจิ้มเลยเพราะน้ำซุปเข้มข้นมาก นี่ค่ะ ทั้งเซตนี้นะคะสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันวันนี้กินกันสามคน ตกคนละแสนโอเคนะคะ นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้เดือดแล้วนะคะ แล้วก็เวลาเราทานเนี่ยเนี่ยก็จะมีผักแล้วก็มีขนมจีนอยู่ในนี้ แล้วก็มีมีเนื้อปูนะคะ แล้วก็เอาไปลวกก่อนพอดีตัวเองไม่ทานเนื้อวัวนะคะวันนั้นก็ให้เพื่อนทานไปเลย เนี่ยค่ะ แบบ ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยเพราะว่าน้ำซุปมันเข้มข้นมากค่ะ อู้